ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม เราก็ได้ จัด ชุดหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยให้ไปหมดแล้วประกบให้พร้อมจับสามตัวให้พร้อมนะครับผม ต่อไปก็เรามาชมคลิปร้อยมาลัยกันต่อนะฮะร้อยมาลัยนี่มี เข้าแม่นๆอยู่สองสูตรนี่แม่นมากนะ เข้าแล้วจับทำไมจับไม่ได้นะ เมื่อกี้ก็เข้า ร้อยมาลัยก็เข้าที่หกกับเก้า หกกับเก้าบวกกันได้ห้ามันยืนรอแล้วน่าจะจับไปที่หกห้ากับเก้าห้าจบเรื่อง เอ๊แค่นี้นะมันเป็นยังไงอ่ะก็ต้องตามชมกันนะอ่ะ ตามปลายปากกากันแล้วกันนะครับผม ถ้าไม่มีปลายปากกาแล้วชมยากนะ ตอนนี้ก็ตอนเย็นๆนะ อ่าห้อยมาลงตรงติงนี่เครื่องวัดแรงลมนะ ลมแรงมันก็ปลิวให้ชมนะ อ่าฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผมก่อนจะไปชมคลิป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะอ่ะ หลักร้อยก็ให้ไปแล้วร้อยงวดนี้ นะ เลขร้อยที่เกิดจากการร้อยมาลัยนะเลขหกตัวบนกับล่างนะนี่ เก้าสี่หนึ่งสามเก้าห้าสี่สามนะ ได้หลักร้อยที่สามหกแปดเก้าสี่ตัวนะ เอฟ ซี แฟนช่องเจ้าตัวไหนนะไอไอเครื่องหมายผิดอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ผิดนะ หมายความว่า หลักร้อยสิบหน่วยหามาเติมนะร้อยสิบหน่วยหามาเติม อ่าทวนให้หน่อยงวดก่อนนะสองสามสี่ห้าเข้าที่สามเก้าห้าเข้าหลักสามนะ งวดก่อนหนึ่งสองหกเก้าศูนย์หนึ่งสองหกเก้าศูนย์ในห้าตัวนะเข้าที่หลัก ศูนย์เป็นหลักร้อยนะออกศูนย์สามหก งวดห้าสี่สี่แล้วมาออก เก้าเจ็ดเก้านะหลักร้อยก็ศูนย์ห้าเจ็ดเก้านะ หลักร้อยกินที่เก้านะ เก้าเจ็ดเก้าเห็นไหม มันเข้าอ้าวงวดนี้ คิดว่าสามกับหกนะฮะจะกินหลักร้อยแน่ๆ หรือแปดจะกิน <laughs> อ่าหลักร้อยจบไปดูหลัก หลักสิบนะฮะ หลักสิบชนสองสูตรทำให้ชมนะ ห้าสี่สี่เจ็ดเก้าเจ็ดมีเจ็ดไม่มีนะนี่เห็นไหมเข้าเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ดมีหกสามไม่มีนี่นี่ศูนย์หกสาม สองสามห้าหก ศูนย์หกสาม ออกสามเก้าห้ามีไหมเก้ามีนี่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  หกเจ็ดเก้าศูนย์สามเก้าห้านะเข้า วันนี้หลักสิบชนกันที่แปดเก้าหนึ่งสอง แปดเก้าหนึ่งสองเห็นไหม แปดเก้าหนึ่งสองนะนี่ชนสองสูตร สูตรนี้ตั้งแปดตัวนะครับผมสูตรนี้ห้าตัวชนกันเหลือแค่สี่ตัว อ่าแต่ชอบส่วนตัวผมก็ชอบแปดนี่แหละกับหนึ่ง กับสองไปทำนั้นนะ สองแปดหนึ่งแปดแปดศูนย์ทำนองนั้นนะ อ่ะ หลักหน่วยวางหลักสิบบนนะห้าตัวสูตรห้าตัว ไปชนกันแล้วกับสูตรแปดตัวนะ เอาวางหน่วยสี่ตัวนี่วางแล้วนะฮะ งวดก่อนหกเจ็ดแปดเก้านะเข้าเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งสองสามสี่เข้าศูนย์หกสามนะ ติดสามที่หลักหน่วยห้าหกเจ็ดแปด ติดห้าหลักหน่วยนะอ้าวงวดนี้เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ชอบจริงๆแปดแปดกับศูนย์จะต้องมาหน่วยนะอ่า ประกบกันให้แล้วนะฮะนี่ประกบให้มานี่แปดศูนย์ แปดศูนย์ หนึ่งแปดสองแปดเนี่ยจับที่หกสองแปดสามแปดศูนย์หก หนึ่งแปดสามหนึ่งแปด ร้อยสิบหน่วยก็ลงให้แล้วนะลงตรงนี้นี่หน่วยสิบร้อย สามหกแปดเก้านะจะมาหลักใดหลักหนึ่งนะหลักร้อย อ่าเรามาชม เลข ร้อยมาลัยกันก่อนนะ งวดก่อนนะนี่นี่ศูนย์หกสามร้อยมาลัยได้เท่าไหร่ได้ ได้หกกับเก้านะทางนี้ได้ห้านะได้จับห้าหกห้าเก้าเก้าห้าเก้าหกนี่จบเรื่องนะนี่เห็นไหม ทางนี้ก็เหมือนกันนะร้อยมาลัยสี่ตัว สี่ตัวบนนะเจ็ดหกก็ได้ที่ ลงท้ายได้แปดนะแปดเจ็ดแปดเก้านะ จับไปใส่ห้าทางนี้ก็จบเรื่องเหมือนกันนะ อ่ามันเดินยาวเหมือนกันนะฮะ เราดูการร้อยมาลัยมันเดินยาวนี่เห็นไหม จากศูนย์เก้าเจ็ดนะออกเจ็ดห้าเจ็ดก็เข้าที่ห้านี่เห็นไหม ห้าเจ็ด สองสองสี่สี่ห้าหก ไปเข้าสี่สี่เนี่ยสี่สี่เก้าแปดเจ็ด เข้าเก้าเจ็ดแม่สองตัวที่จับใส่กันได้ เจ็ดเก้าได้หกกับสองสองสามนะ สองสามจับใส่หกก็สิ้นเรื่องเหมือนกันนะ ไปหกสาม อ่าเรามาตามดูงวดนี้นะ งวดนี้จะมาตัวไหน เขียนเว้นช่องห่างๆนะมันถึงจะชัดเจน ไม่ปนกันนะเก้าสี่หนึ่ง สาม เก้าห้า ศูนย์เก้าไหม สี่สามนะ อ่ะร้อยมาลัยเอา สามหลักนะ เอาเอาสี่หลักนะหนึ่งสามเก้าห้า ร้อยตรงนี้นะจะมาตัวไหน หนึ่งบวกสามก็สี่นะเก้าบวกสามก็สอง เก้าบวกห้าก็สี่สี่สองสี่ ขยับมาลงตรงนี้เป็นหก สี่สองสี่เป็นหกหก หกบวกหกเป็นสิบสอง เดินยังไงเดินต่อยังไง เจ็ดแปดเก้า อ่า มาข้างหน้าที่นี่เป็นหนึ่งนะ เป็นสามนะ ได้หนึ่งสองสาม อ่าตรงนี้สามกับสองศูนย์หกสามคูณสอง สองสามเป็นหกหกเจ็ดแปดถ้าเดินไปเก้าซะหนึ่งก็ไม่หลุดนะ สี่ตัวแม่สามตัวเล่นเอาหลุดเห็นไหม อ่าตัวนี้ตัวนี้ร้อยสิบหน่วยนะสามเก้าห้า บวกร้อยมาไล่นะเป็นสิบสองเป็นสิบสี่เป็นหกตัวเดิมนะ หกแล้วเดินหน้านะ หกเจ็ดแปด อ่ะ จะจับเหมือนทุกงวดนะ งวดนี้มันวิ่งห้านี่นี่เห็นไหม ถ้าเวลาจับจริงๆกันน่าจะจับตัวนี้ไปใส่ตัวนี้เลยนี่ห้าหกนี่ หกห้ากับเก้าห้านี่จบเรื่องเลยนะ เข้าอ้าว ตัวนี้เราก็จะจะจับเหมือนกันนะ หกสองกับหกสี่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูหลักหน่วยก่อนมีอะไร หกไม่ติดสักหลักนะไม่คิดว่าถ้าอยู่อยู่หลักร้อยนะฮะ เราจะจับแปดอยู่หน่วยอยู่สิบได้นะสิบหน่วยได้ สองมีสิบอย่างเดียวนะ หกสอง สองแปด นะ จับ หลักหน่วยมีเจ็ดนี่แปดนะ สองกับสี่ สองเจ็ดสองแปด หลักหกไปวางที่หลักติดที่หลักร้อยนะ หกสองเจ็ด หกสองแปด ถ้าสี่มาล่ะ หลักร้อยก็ไม่ติดสี่มีแต่แปด หลักสิบก็ไม่ติด มีแต่สองนะที่ติด หกสองเจ็ดหกสองแปด เอา ชุดนี้ได้ที่สองเจ็ดกับสองแปดนะ ถ้าหลักหกจริงๆจับใส่หลักร้อยนะเอารอผลกันตรงนี้นะ จะมาตามนี้ไหมนะครับผม อ้าวถ้าคูณสองนะ สามเก้าห้าคูณสองสองห้าเป็นสิบ ศูนย์หนึ่งสองสามอ่า จะมาตัวไหมศูนย์หนึ่งสองสาม อ่าชนที่สองเข้านะเห็นสอง อ่าประมาณเท่านี้นะ อำลาบาจากครับผม อ่าแคปหน้าจอไว้ หกสองเจ็ดหกสองแปด จะมาอย่างนี้ไหม อ่าหมดเวลาพอดีครับผมสิบนาทีไปแล้วไปแล้วไป